ก็เนื่องจากช่างนะครับมีสอบถามกันเข้ามานะครับ ก็คือไปเปลี่ยนคอมตู้แช่กุนทรเจ็ดสี่สี่ศูนย์นะครับ แล้วเติมน้ำยาเสร็จทำงานเป็นน้ำแข็ง นะครับ น้ำยารันอยู่ยี่สิบกว่านะครับ ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นน้ำแข็งเบื้องต้นเลยนะครับ พอฟังแล้วก็รู้เลยว่าน้ำยาขาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องนี้ผมจะเอาไว้หลังๆ ผมจะถามไล่ตั้งแต่เลยนะ เฮ้ยล้างระบบดีไหม ล้างระบบคอยร้อน ล้างระบบคอยเย็นสะอาดไหม เพราะว่าบางทีคอมมันน็อกไปนะครับ ถ้าล้างไม่สะอาดเดี๋ยวพังอีกนะครับ เรื่องที่สองเฮ้ย cap ทง cap tube ล้างเนี่ยล้างผ่าน cap tube ไหม ถ้าถ้าล้างผ่าน cap tube ท่านต้องไล่ให้ดีนะครับ ไม่งั้น เอฟ สิบเอ็ด ที่คาอยู่ในท่อภายในระบบเนี่ย เดี๋ยวจะวนกลับเข้ามาทำให้คอมเพรสเซอร์คุณเสียอีกนะครับสาม dryer ครับ ท่านต้องเปลี่ยนตลอดนะครับ ไม่งั้นไม่เปลี่ยนเนี่ย dryer คือเราไม่รู้ว่าอันเก่ามันสะสมความสกปรกความชื้นอะไรมามากเท่าไหร่แล้ว ท่านปลดระบบทีไรท่านต้องเปลี่ยนตลอดครับอ้าวเรื่องถัดมานะครับ กระแส แรงดันสารทำความเย็น ตัวนี้เป็น อาร์ ยี่สิบสอง ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยแรงดันจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า ถึง สี่สิบ นะครับ แล้วก็คุมกระแสให้มันได้ ถ้าเป็น อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ใส่ตู้แช่ มันจะต้องเติมขนาดนี้ แต่ถ้า เป็นน้ำยาสารทำความเย็น หนึ่งสามสี่ เอ มันจะเติมอยู่แค่ประมาณ สิบ บวกลบ แปดถึงสิบห้า นะครับ ดังนั้นต้องดูที่ตัว กระแส เป็นตัวเกี่ยวเนื่องนะครับ แล้วก็จับท่อ discharge อะไรพวกนี้องค์ประกอบโดยรวมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ด้วยเคสนี้ก็คือเปลี่ยนมาเพียงแค่เติมสารทำความเย็นนะครับ เพราะว่าในเบื้องต้นทำมาดีอยู่แล้ว เติมสารทำความเย็นเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองครับ จุดเดือดเปลี่ยนครับ จากเป็นน้ำแข็งนะ น้ำแข็งไม่ใช่จะเย็นนะ จุดเดือดเปลี่ยนใช่ไหม เติมไป สามสิบห้า จบงานได้สำหรับเคสน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง จุดเดือดผิดครับ ก็เหมือนกับแอร์เช่นกัน พอแอร์น้ำยาขาดของแอร์นะ เป็นน้ำแข็งเหมือนกันครับ เพราะจุดเดือดจุดเดือดของสารทำความเย็นเปลี่ยนครับ ดังนั้นก็แนะนำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเคสในนี้ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังกันเพื่อเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเผื่อไปเจองานประมาณนี้จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีครับ